สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ น้องมนาตื่นแต่เช้า เบิ่งอาการของแม่เด้อพี่น้องมื้อนี้ ก็มีอาการเป็นไข้นะคะ ไข้นิดๆ ปวดแขนนิดๆ ลุกมากินยาตั้งแต่ตี 4แล้วพี่น้องค่ะ คนน้อยนี่ก็ได้ คนน้อยนี่ก็เป็นไข้บ่นี่ ไข้หิวนม คนน้อยนี่ บ่ไข้หยังพี่น้อง ไข้หิวนม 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 ก็มีอาการแบบว่า <coughs> แหดคอเจ็บคอจะหน่อยพี่น้องค่ะ ก็บ่หมายถึงว่ารุนแรงเด้อพี่น้อง เมื่อคืนในเบิ่งก็คือว่าบ่เป็นหยัง บัดพอตี 4มาพี่น้อง ตี 3ตี 4ถือคิงไข้พี่น้อง เป็นออกร้อนตัวถือคิงไข้ออกเลยลุกมากินยาตี 4ปวดแขนนิดนึงเลยพี่น้อง ไม่ได้ปวดมากนะ ปวดนิดนึง ก็จับอะไรได้สบายเลยพี่น้องค่ะ เบิ่งบ่าวเพชรเด้อเป็นอะไรตายแล้วบ่บาดนี้เบิ่งสิไปปลุกเด้อพี่น้อง คือยังบ่ตื่นอยู่ 7 โมงแล้ว ฮัลโหล Good morning.
มีหยังอีกเนาะบัดนี้
Good morning.
เอ้าใส่กล้องบ่สวัสดีครับ
เป็นอะไรพ่อใหญ่
ก็ช่วง6 ทุ่มมาเป็นไข้พี่น้อง
ตอนนี้อาการเป็นไงมั่ง
ก็มีอาการเจ็บแขนอยู่พี่น้องเจ็บแขนแล้วก็เจ็บช่วงเหงาไหล่ทั้งหลังแหมมันเป็นซี่ครึ่งหนึ่งเลยบ่เพชรสิมีอาการก็น้องม่นอยู่ปวดหลังนำเลยพี่น้อง แขนขวานี่ปวด แล้วก็ปวดหลังนำแล้วก็เมื่อคืนนี่ไข้พี่น้อง6 ทุ่มกว่าหลังจากกินมาม่าช่วงน้องม่นไล่สดนะ บ่เป็นหยังช่วงนั้นนะก็มานอน
ข้อยก็เสียงแหบนะ
นอนแล้วก็6 ทุ่มขึ้นไปหาตี 1รู้สึกว่าหนาวหนาวสั่นห่มผ้าแพรแล้วก็ลุกขึ้นมากินยาแล้วก็
แต่ก็เป็นไข้
มันเป็นไข้อยู่วันนี้สาวม่วงก็จัดยาให้ช่วงอันนั้น แล้วก็มาตี 5มากินอีก
ข้อยกินตี 4
แล้วก็ ตอนนี้ก็สลึมสลือคันสิเว้าก็มีผลข้างเคียงบ่ก็สำหรับบ่เพชรน่ะมีอยู่เลยพี่น้อง
ถ้าว่าความดันก็สูงอยู่นะ
มีอยู่มีผลข้างเคียง
สาวมนกับเพื่อว่า <coughs> อ่ะก็มีไข้กันมีนิดหน่อยพี่น้องค่ะ
ก็
กินน้ำกินน้ำเยอะๆนะ
ไข้อยู่กินน้ำหลาย กินน้ำเยอะแล้วก็ยิ่งเงี่ยวเยอะพี่น้อง
เยี่ยวทั้งคืน
เคี่ยวมันขึ้น ก็อาการก็สำหรับผู้เพิ่นบ่ไข้ก็สิมีเนาะแบบร่างกายคนเรามันบ่คือกันเนาะ
จ้า
อย่างน้องมนต์ก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นไข้นิดเดียว
ไข้นิดนึงอ่ะเป็นตัวรุมๆอ่ะพี่น้อง
แต่
ไม่ถึงว่าเป็นไข้แต่ก็กินยาแล้ว
แต่ว่าบ่าวเพชร ช่วง กลางคืนดึกๆมาไข้
แขนเป็นไงมั่งแขนปวดบ่
ก็ปวดนี่จะปวดบริเวณฉีดนี่ล่ะพี่น้องแล้วก็มีลามฮอดพี่เลยนี่ เงาไหลลงไปหลังนี่ปวดไปหมดตึงเลยเครื่องหนึ่ง มื้อนี้ก็สิ ถ่ายใกล้ก็สิปากใหญ่เลยเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย
บ่ใหญ่ดอก
<laughs> มื้อนี้ก็สิ แองแรงยุงสิล่ะพี่น้องก็สิบ่ได้ หาแนวแซ่บๆแต่สาวมนต์อาจจะได้หาแนวแซ่บๆสู่กินอยู่มั้ง
คือเก่าข่อยนะซ่าคือเก่าพี่น้อง เอาละก็เจ็บคอพี่น้อง เจ็บคอจะน้อย มีเป็นตัวรุมๆหมายถึงว่าจะเป็นไข้ก็ไม่เชิงว่าไข้ แต่ก็มีไข้นั่นแหละเอาง่ายๆมีไข้เนี่ยแหละนิดหน่อยพี่น้อง แต่แขนก็เจ็บตรงบริเวณฉีดคือว่าเอาแหละแค่นั้นไม่มีอะไร เมื่อ ปวดหัวตอนตี 3เด้อพี่น้องรู้สึกปวดหัวแห้งๆตอนตี 3นะ ก็เลยลุกขึ้นมานั่งบัดนี้ ว่าง่ายๆเด้อเมื่อคืนนี่ก็บ่ค่อยได้นอนปานใดดอกเพราะว่า ซ้อมเบิ่งอาการเจ้าของมาเถื่อย่านมันเป็น ร้ายแรงคือเฮาเบิ่งข่าวแล้วมันสิทำให้จิตเฮาตกเนาะพี่น้องค่ะคือเพิ่นบอกว่า ถ้าปวดหัวไปนอนอยู่ในห้องคนเดียว ฉีดวัคซีนมา วันหนึ่งตายแบบนี้ <laughs> มันเลยทำให้เฮาคิดพี่น้องมันทำให้เฮาคิดแต่เฮาบ่ชะล่าใจไงเฮาก็ต้องรอดูอาการของเฮาอ่ะ เฮาเป็นหยังแน่ เฮาปวดหัวขนาดใดเฮา เจ็บแขนขนาดใด ที่ว่าอันเป็นคันยึกๆงักๆนะคือพี่น้องเพิ่นว่านะอาจจะเป็นเพราะตัวยามันทำงานหรือเปล่าก็บ่ฮู้เนาะ ก็สิแม่นเด้อแต่มันไม่คันแล้วเด้อตอนนี้มันหายคันแล้วพี่น้องค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับใครจะไปฉีดแอคต้าก็ อันนี้แล้วแต่ภูมิต้านทานของคนเด้อพี่น้องค่ะสำหรับมนก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ก็ถามว่ามีไข้ไหมก็มีไข้แหละเหมือนที่หมอบอกแหละ ตอนแรกก็โอ้มันน่าสิมีไข้เพราะว่าบ่มีอาการหยังพอดึกๆมาประมาณตี 3โอ้ยมันรู้สึกว่ามันปวดหัวเด้อพี่น้องมันปวดหัว ปวดมากๆเลยแหละปวดจี๊ดๆลุกมานั่งประมาณ
แบบว่า
นั่งไปนั่งมาตี 4มากินยา
ร่างกายมันปวดเมื่อยไปหมดเลย
แต่ว่ามันบ่เมื่อยได้ธรรมดา สิ่งได้คือเก่ามันเดี๋ยวก็สิไปหาแว่นแล้ว หลังจากถ่ายคลิปนี้แล้วก็ สิไปอาบน้ำแล้วก็สิไปแว่นหาแนวแซ่บๆมากินบ่าวเพชรนี่คือสิสภาพไปกว่ามุน <laughs> สภาพผัวไปกว่ามุนด้วยพี่น้องค่ะ อยู่ไม่ได้บ่าวเพชรแอ่งแร่งแอ่งแร่ง แต่ว่ามนอะโอเคอยู่พี่น้องค่ะ เป็นอย่างถือว่าร่างกายแข็งแรงปกติเนาะ เอาสัมภาษณ์บ่าวเพชรต่อเด้อบาดนี้เด้อพี่น้องจ๋าสิบ่ได้ไปโรงพยาบาลใช่ปะเธอ เธอเป็นแนวนี้
อ๋อ ก็จะนอนพักผ่อนจักหน่อยก็สิไข้แล้วพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่
อย่าชะล่าใจนะ ถ้าร่างกายไม่ไหวก็ไปหาหมอ
ตอนนี้
เพราะว่ามันอันตรายอยู่นะยาตัวนี้น่ะ
ก็แม่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ความรู้สึกว่าเพชรก็ปวดหัวนิดหน่อย แล้วก็เป็นเมื่อยคือจั่งว่าเราไปเฮ็ดหยังมาเราเมื่อยหมดร่างกายเราอ่อนเพลียพี่น้อง แล้วก็แขนนี่ก็สิแบบว่ายกก็สิยกบ่ได้คักมันตึงแหม แบบคล้ายๆกับแบบว่าเรานอนทับแขนแหมพี่น้องเคยเป็นจั่งซี้บ่แบบนอนทับเส้นแขนเจ้าของแล้วมันก็เลยแบบยกได้แต่ว่ามัน
นอนทับเส้น
ยกได้แต่ว่ามันยังฝืนความเจ็บเจ้าของมันก็บ่อยากยกบ่ก็เลยแนบอยู่จั่งซี้นะ เพราะว่ามันไปฮอดเกี้ยงหลังพุ่นเด้เขาเอิ้นเกี้ยงหลังเนาะอันนี้เนาะ
แม่นแม่น
มันปวดไปฮอดสันหลังพุ่นเด้บ่เพชร
แต่มันไม่ปวดนะมันปวดแค่บริเวณฉีดแค่นั้น
ฉีดมาเมื่อวานนี่หาวดองๆใส่น้องมนต์ว่าเจ้าของแข็งแรงว่าเจ้าของบ่เป็นหยัง วันนี้วัด6 ทุ่มขึ้นไปยังรู้สึกว่าหนาว ไม่ขึ้นหนาวแต่แม่หนาวแล้วก็ปวดหัวบัดนี้ นี่บ่ที่คุณหมอว่ามันให้กินยาทุก4 ชั่วโมงเด้อเพราะว่า
มาหน้าเอ้ย เดี๋ยวไปอาบน้ำกับแม่
มันจะมีอาการไข้เด้อนั่นโอ้ยเสียเพิ่นอีหลีพี่น้อง ยอมรับอยู่บ่เพชรในฉีดแอสตรานี่แห้งกว่าซีโนแวคอยู่
ก็สิแห้งกว่าเพราะว่ามันเป็นไข่นี่ละ
ว่า
ความหมายนะพี่น้องค่ะ
แต่บางคนเพิ่นฉีดแล้วเพิ่นก็บ่เป็นหยังก็มี
มันเป็นหยังคือมนนี่ถ้าจะพูดว่าเป็นไข้ไหมก็ มีปวดหัวนิดหน่อยกับตัวร้อนนำแต่ว่ามันเป็นคนที่แบบ บ่อ่อนแอกับโรคได้พี่น้องค่ะถ้ามันเจ็บไข้คือว่าแหละถ้าบ่ร้ายแรงอีหลี ก็สิบ่ออกอาการนะ สำหรับมนนะคะพี่น้อง
พอดีมีพี่น้องเมื่อวานเพิ่นถามมาป้าเพิ่นว่าอีก2 วันป้าสิไปฉีดบ่อาการให้ฟังแหน่ก็ จะขอบอกป้าไปในคลิปนี้ว่า ร่างกายภูมิต้านทานคนบ่คือกันนะจังน้องมนต์ก็บ่เป็นหยังแต่บ่เพชรนี่ก็ เดี๋ยวนี้ก็ปวดเมื่อยตามร่างกายแบบเมื่อยแบบคนไข้แหมพี่น้องแบบคนบ่สบายนั่นล่ะ
กินน้ำเยอะๆ
แต่ว่ามันก็บ่ได้ถึงกับว่าสิลุกบ่ได้ดอกก็ลุกได้แต่ว่า
แต่มันเมื่อยอะเนาะ
เมื่อยเราก็บ่อยากฝืนร่างกายเรา มันปิดประตูเราคนน้อย
ข่อยก็สิไปอาบน้ำ ข่อยก็สิไปหากินข้าว ข่อยก็หิวข้าวแต่เมื่อคืน พี่น้องค่ะอย่าว่าข่อยบ่หิวเด้อข่อยบ่ได้กินข้าวนี่ อะไรคะลูกพาอาบน้ำกับแม่ปะ หัวก็บ่ได้เลยพี่น้องถ้าเฮาหัวนี่คือแต่ว่าเฮานี่หัวขวัญเจ้าของ <laughs>
อันร้านข้าวปุ้นเจ้านี่ก็บ่ค่อยเปิดจักเที่ยไปยามใดก็ได้มื้อนี้สิเปิดอีกอยู่บ่
เปิดได้ขี่มอไซค์แว้นไปเลย ป้าป้าพาอาบน้ำปะ
เพิ่นอยากออกไปทางนอกแล้ว
จับจับจับมาจับนี่
แกะ
มื้อเช้านี่เสียงเว้าว่าสั่นพี่น้องค่ะ ก่อนจากกันไป มาลื้อที่นอนแม่ทำไม แม่จะเอาไปซักแล้วนะ มานาน้อยเอ๋ย เจ้าเป็นเด็กขี้ดื้อ และแม่ก็จะตีเจ้า เจ้าทำไมดื้อได้ใจ ทำไมเจ้าเป็นเด็กขี้ดื้อพี่น้องว่าไง ทำไมหนูเป็นเด็กดื้อจังเลยคะ ไปอาบน้ำกับแม่ดีกว่า ไปปะไปซื้อข้าวปุ้นกับแม่บ่ ไปบอกแม่พาขี่มอไซค์ ไปบอกขี่มอไซค์ไปส่งแม่ลูกเฮาลัดถงไปนะลุงเนาะ ลัดถงหน้าไป โอ้ยแพงเด้พี่น้องเอ้ยแก้วตาดวงใจข่อย มีแต่โวยวายเสียงดัง เอาลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย